สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวิธีการเฮ็ดแหนะครับ ต้องมีการลอก ตอนนี้อาจารย์เพิ่นทำการฆ่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังลอกเสียวอันใดไว้แน่ครับ
เฒ่าแก้วโทรมาเถอะ
อาจารย์
ฉันโทรศัพท์มึงติดตัวเนี่ย
เอาออกหมดเลยแม่นบ่ครับ
ได้บ่
เออหมดเลยอะ
อ๋อต้องเอาเครื่องในออกหมดครับ แต่ว่าไข่เราอาจจะจงไว้อยู่ผู้ลางคนก็เอาตับไว้ คนก็เอาตับไว้
บางคนก็ล็อกบางคนก็ไม่ล็อก
อุ๊ย มาทางวัดกายสิ
นี่นะครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านหมอตาเราในการทำมาหากินนะครับ
นี่ไข่
ใครเรียนระวังป่าดีๆด้วยนะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้สันนิษฐานว่าไข่แม่นบ่ครับ
แม่ไข่แม่ไข่
แม่ไข่อันนี้เรากำลังสิเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดวิธีเฮ็ดการเฮ็ดจั่งใดมันจั่งไข่
มา ให้
นับนั่นเนี่ยเด้อไม่ได้ตู่
สิบ่แตก
ให้แก้วลอกตัวไข่ก่อนนะแก้ว
อืม
เอามาพี่ก่อน
ได้เห็นเอา ตะไคร้มาไปเนี่ย
มาแล้ว
เป็นการนี่นี่เป็นแง่แม่ไข่นะครับแง่แม่ม่านบ้านเราเอิ้น
นี่ก็แม่ไข่อีก
แม่ไข่
ไม่เคยสลายตัว
นี่ทำการลอก
คุณนะไข่แตกออกแล้ว
ตอนนี้
เอ้ย
ไข่ออกแล้วนะครับคันลอกจั่งซี้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อครับนี่
เอาไปฝักฝักคันล่างล่างไว้ล่างมันเข้า
ไปฟัก อ๋อคันล้างมันสิคาวต้องฟักเลยนะครับต้องฟักจั่งสิมาผัดเนาะ
แม่น
ผัดใส่ผักอีตู่พลนี่นะครับการลอกไข่มีจักไข่ล่ะครับนี่
สี่
นี่สาม
สามสี่นะครับพบกันกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ